ถ้าสหรัฐตัดสินใจนะฮะเอาเรือเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าสงครามจะเกิดในภูมิภาคนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นทันทีหลังจากที่กัมพูชาได้เซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกไปผมทราบมาว่าทางจีนรัสเซียนะครับรวมถึงเวียดนามเกาหลีเหนือจะมาทำการซ้อมรบที่ประเทศลาวจิ้งจอกเฒ่าแบบฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้เขาอ่านเกมออกเลยว่าการที่เขาหักหลังจีนเขาจะต้องโดนการสั่งสอนการซ้อมรบรอบเนี่ยก็คือเป็นการปรับแผนดีกว่าที่จะเข้าลุกกัมพูชาถ้าเกิดกัมพูชาเนี่ยยังอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาใช้เป็นฐานทัพในการที่จะปิดล้อมจีนตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพราะฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของตระกูลฮุนนะกับกัมพูชาขึ้นอยู่กับการเคลื่อนทัพของสหรัฐ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ และเป็นความเชี่ยวชาญทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก วันนี้เราจะมาสนทนาเรื่องสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MG Sale ประเทศไทย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ดีบีซัวเถาสวัสดีครับพลเอกรังสีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธานีกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ล่าสุดนี่ผมได้ทราบข่าวจากท่านพลเอกรังสีว่าตอนนี้มีการแก้ตัวของเขมรใน China Daily นะฮะซึ่งเป็นการแก้ตัวแน่ๆฮะว่าตัวเองไม่ได้เข้าข้างอเมริกาหรอกเขายังเป็นพันธมิตรแท้ของจีน จีนไม่ควรจะไประแวงเขาเขาขอแสดงความคิดเห็นว่า เขามีความสนิทสนมกับจีนมาเป็นเวลานาน อยากให้พลเอกรังสีช่วยแนะนำนิดนึงฮะว่าบทความนี้มันเป็นบทความประเภทไหนอย่างไรครับเชิญครับ
ครับก่อนถึงบทความนี้นะฮะผมขอสรุปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่กัมพูชาได้เซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกนะครับกับทางประเทศสหรัฐนะครับตอนนี้เราเหลืออย่างเดียวนะเหลือรอเรือรบสหรัฐจะเข้ามาที่ท่าเมืองเรียนเมื่อไหร่ นะฮะถ้า สหรัฐตัดสินใจนะฮะเอาเรือเข้ามาเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าสงครามจะเกิดในภูมิภาคนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นทันทีนะครับ อันนี้เราย้อนกลับมาว่าหลังจากที่กัมพูชาได้เซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกไป ก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นมา3อย่างซึ่ง คิดว่าเราควรจะต้องจับตามองแล้วก็วิเคราะห์ตามนะครับว่ามันเกิดยังไงปรากฏการณ์แรกเนี่ยก็คือ ผมทราบมาว่า ทางจีนรัสเซียนะครับ รวมถึงเวียดนามเกาหลีเหนือ จะมาทำการซ้อมรบที่ประเทศลาว นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เป็นปกติ นะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ย มีพันธมิตรในภูมิภาคนี้ที่เห็นแน่ๆก็คือเวียดนามกับลาวเจ้าที่ผมทราบมาเนี่ยรัสเซียเนี่ยได้เอาจรวดนะครับเข้ามาติดที่ลาวเนี่ยต้องนานแล้ว แล้วก็ได้เอาเครื่องบินเนี่ยเข้ามาด้วยนะฮะรวมทั้งอาวุธหลายๆอย่าง นะครับ คราวนี้การซ้อมรบเนี่ยผมมองว่า จีนเนี่ย หรือเกาหลีเหนือเนี่ยหรือรัสเซียเนี่ยหรือเวียดนามเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าการที่กัมพูชาเนี่ยไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเนี่ยก็คือเปิดทางให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาใช้ฐานทัพในประเทศกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นฐานทัพเรือไม่ว่าจะเป็นฐานทัพอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้อง ทำการซ้อมรบเนี่ยเพื่อปรับแผนเพื่ออะไรฮะเพื่อเตรียมการรุกเข้ากัมพูชา ถ้าเกิดในกรณีที่สถานการณ์เนี่ยคือสหรัฐเข้ามาเต็มรูปแบบ คำว่าเต็มรูปแบบเนี่ยคือมาทั้งจรวดนะฮะที่สหรัฐก็มีนะครับมาทั้งเครื่องบินทางอากาศนะครับ โดยเฉพาะเครื่องบิน B2 เนี่ยซึ่งเป็นสุดยอดของเขาเนี่ยซึ่งปกติสหรัฐจะไม่นำเครื่องบินพวกนี้ออกมานอกประเทศนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าเขาเพิ่มเติม F-35 เข้ามาเนี่ยนะฮะ หรือเอาเรือฟริเกตเข้ามาแล้วเป็นเรือฟริเกตที่มีรัศมีทำการของการยิงขีปนาวุธเนี่ยไปถึงประเทศจีน นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยทั้งฝ่ายรัสเซียจีนเนี่ยเกาหลีเหนือหรือเวียดนามเนี่ยจะทำการรุกเข้าประเทศกัมพูชาทันที นะเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยเขาใช้กัมพูชาเป็นสมรภูมิ นะเพื่อสหรัฐจะได้ติดลมสงครามที่กัมพูชา จะได้ไม่ไปกระทบถึงทะเลจีนใต้ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นความชอบธรรมของฝ่ายจีนรัสเซียเพราะว่าสหรัฐเข้ามางวดนี้ในกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในฐานะสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกซึ่งเขาระบุชัดเจนว่าจีนคือภัยคุกคามของโลก เพราะนั้นจีนก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวนะฮะโดยเฉพาะเกาหลีเหนือด้วยนะครับแล้วเวียดนามเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็เป็นคู่ปรับกับสหรัฐเก่าเขาก็ไม่อยากให้หนังม้วนเดิมกลับเข้ามานะครับ ปรากฏการณ์ที่2เนี่ย กัมพูชาเนี่ยได้ให้กษัตริย์กัมพูชานะครับเดินทางไปที่ประเทศจีน นะซึ่งในข่าวเนี่ย บอกว่าไปเช็คสุขภาพรักษาตัวแต่ผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยใช้กษัตริย์สีหมุนีเนี่ยเข้าไปคุยกับจีนเพราะวันนี้ ทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยคงไม่มีหน้าที่จะไปคุยกับทางจีนนะจากการที่เขาหักหลังจีนได้ขนาดนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าก็ไม่น่าจะมีผลอะไร
ตอนนี้อยากจะให้ท่านช่วยอธิบายตัวบทความ ว่าบทความเนี่ยเป้าหมายเขาคืออะไรเขาถึงเขียนบทความลง
ครับ
China Daily เหมือนกับว่ามาแก้ตัวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ คราวนี้ปรากฏการณ์ที่3นะครับก็คือฮุนมาเน็ตเนี่ยได้ส่งบทความไปที่
ครับ
China Daily นะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานี่นะครับแล้วก็ China Daily ได้ลงบทความนี้ตอนเวลา 07:30 นะของเวลาท้องถิ่นซึ่งในเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ครับ
ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ไล่ยาวเลยถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นนะระหว่างจีนกับกัมพูชานะครับความร่วมมือนะที่จีนได้ทำกับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การช่วยกันพัฒนาในเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรนะครับรวมถึงคุณมาเน็ตเนี่ยก็ได้บอกว่าสนับสนุนโครงการ One Belt One Road นะครับของจีนรวมถึงการพูดถึงการร่วมมือในการขุดคลองฟูนันเตโชนะครับที่จะเชื่อมออกไปที่แม่น้ำโขงนะฮะอีกทั้งพูดถึงองค์การ SCO ก็คือองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะซึ่งผมได้ข่าวว่าฮุนมาเน็ตจะบินไปประชุมด้วยนะครับที่ SCO อันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรม เขาเรียกว่าพ่อลูกคู่นี้ก็คือนกสองหัว นะเพราะรู้ว่าการซ้อมรบเนี่ยของ จีนรัสเซียเวียดนามเกาหลีเหนือรวมทั้งประเทศลาวเนี่ยซ้อมกันที่ประเทศลาวเนี่ยภัยมาถึงตัวแล้วนะครับ ซึ่งจิ้งจอกเฒ่าแบบฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้เขาอ่านเกมออกเลยว่าการที่เขาหักหลังจีนเนี่ยเขาจะต้องโดนการสั่งสอนนะครับซึ่งวันนี้ ที่ผมทราบมาเนี่ยการซ้อมรบรอบเนี่ยก็คือเป็นการปรับแผนดีกว่าที่จะเข้าลุกกัมพูชาถ้าเกิดกัมพูชาเนี่ยยังอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาใช้ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นฐานทัพในการที่จะปิดล้อมจีนตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนะครับเพราะนั้นวันนี้ฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็มองแล้วว่ายังไงเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปคุยกับจีน นะเอาง่ายๆว่าเหมือนสไตล์คนที่ไม่มีความจริงใจแต่รู้ว่าเสียเปรียบนะครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยมันยิ่งทำความโกรธแค้นให้กับจีนและมิหนำซ้ำเนี่ยทำความหวาดระแวงให้กับสหรัฐถูกไหมครับเพราะสหรัฐก็ต้องรู้เรื่องนี้บทความนี้สหรัฐก็ต้องเห็นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมองแล้วว่า
ครับ อืม ครับ
ตระกูลฮุนเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะชักศึกเข้าบ้านนะ คือการที่เขาทำตัวเป็นนกสองหัวแล้วก็คิดว่าเขาฉลาดผมเชื่อว่าเขาจะโดนทั้งสหรัฐทั้งจีนเนี่ยลุมขย่ำเขานะครับแล้วถ้าผมมองเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดกรณีที่เหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายขึ้นมานะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะบานปลายณขนาดไหนสมมุติว่าเอาง่ายๆนะทางฝั่งจีนรัสเซียเนี่ยเขาใช้กองทัพลาวเนี่ยบุกเข้าไปรบกับกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อว่าสหรัฐคิดหนักเพราะอะไรฮะเพราะว่าสหรัฐก็เองก็ไม่อยากจะมาติดสงคราม กับประเทศแบบนี้ถูกไหมครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยถ้าฐานทัพอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ได้รับผลกระทบเพราะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าทางรัสเซียจีนเนี่ยเขาลุกเต็มรูปแบบนะคือยิงจรวดใส่ไปเลยแต่ไม่ได้ยิงฐานทัพสหรัฐนะ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นการโจมตีกัมพูชาเนี่ยผมว่าดีไม่ดีสหรัฐจะถอนตัวออกจากประเทศกัมพูชาเพราะว่า
อืม อืม
ได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าสหรัฐเนี่ยติดสงครามอยู่แล้วนะฮะกับรัสเซียยูเครนซึ่งสหรัฐจะไปเสธไม่ได้นะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยตอนโจไบเดนเนี่ยเราเห็นพฤติกรรมของสหรัฐชัดเจนว่าอยู่เบื้องหลังนาโต้นะครับแล้วก็เป็นคนเปิดเกมซึ่งวันนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยก็พยายามที่จะ ยกเลิกหรือหยุดนะฮะทรัมป์ก็จะเจอทั้งสองงานเลยคือปูตินเขาก็ไม่สนนาโต้เขาก็ไม่ยอมถูกไหมครับที่เราเห็นภาพที่เป็นข่าวทั้งโลกเนี่ยนะ
ครับ
สงครามอิหร่านอิสราเอลนี่ก็สหรัฐแน่ๆที่ว่าอยู่เบื้องหลังอิสราเอลเพราะนั้นเนทันยาฮูจะไม่กล้าทำอะไรที่แบบมันฝืนความรู้สึกของชาวโลกได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้สหรัฐเองก็ไม่สามารถที่จะหยุดอิหร่านได้
ครับ
นะเพราะอิหร่านเขาก็ไม่ฟังเหมือนกันเพราะนั้นสหรัฐเองก็ติดสงครามทั้งรัสเซียยูเครนอิหร่านอิสราเอลแล้วถ้าสหรัฐมาติดสงครามในเขมรอีกเนี่ยคุณธานีคิดดูเลยว่าสหรัฐจะเสียหายแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียยูเครนสหรัฐก็ไม่ได้อะไรมีแต่เสียเงินอย่างเดียวนะแล้วแถมไม่หนำซ้ำที่ส่งอาวุธไปช่วยไอ้เซเลนสกี้มันเอาอาวุธพวกนี้ไปขายในตลาดมืดนะคุณธานี
ครับ ครับ ใช่
นี่คือความเจ็บช้ำนะของอเมริกานะ
หาเงิน
รวมถึงอิหร่านอิสราเอลเนี่ยแนวโน้มที่ อิสราเอลจะขับไล่คนปาเลสไตน์ออกจากกาซาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะวันนี้โลกอาหรับเริ่มต่อต้านแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วผมเชื่อว่า อิสราเอลกับสหรัฐก็ยังแก้ปัญหาเรื่องจรวดไฮเปอร์โซนิกไม่ได้ อันนี้คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่ทำให้อิสราเอลกับสหรัฐต้องหยุดสงครามชั่วคราวที่ทำโทรไปก็เหมือนกันถ้าเรากลับมาที่เขมรเนี่ยคุณธานีก็เข้าใจว่าจีนกับรัสเซียนี่ก็ต้นตำรับของจรวดไฮเปอร์โซนิกนะคุณธานีซึ่งมันก็เป็นโจทย์เดิม ที่สหรัฐเองเนี่ยต้องหยุด สงครามทั้งสองสมรภูมินี้มาเจอตรงนี้ผมเชื่อว่าสหรัฐก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับ แต่ว่าที่ผมเห็นภาพเนี่ยลางๆเนี่ยผมเชื่อว่ากัมพูชารอบนี้จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆคุณธานีเพราะว่าเป็นผมเป็นจีนรัสเซียนะ
ใช่
ผมจะไม่ปล่อยไว้แล้วนะครับคือไม่ใช่เฉพาะเอาตระกูลฮุนออกนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าลาวเองเนี่ยเขาก็อยากได้พื้นที่ของกัมพูชา
ครับ
เวียดนามก็อยากได้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วผมมองนะคุณธานีนี่คิดไปไกลหน่อยนะถ้ามันมีโอกาสจริงๆนะคุณธานีถ้าช่วงที่กองทัพพวกนี้เขาลุกเข้าเขมรนะถ้าเราคุยกับทางฝั่งจีนรัสเซียได้นะเพราะเรายังไงเราต้องตึงชายแดนอยู่แล้วนะเอาพระตะบองเสมาราชคืนเลยรวมทั้งเขาพระวิหารด้วยอุดรมีชัยซึ่งเป็นศรีโสพลเดิมรวมทั้งอะไรมาเปาะกงคุณธานี
ครับ ครับ ครับ
อันเนี้ยผมว่าอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดกัมพูชาไม่หยุดแล้วทางนี้เขา ตัดสินใจเคลื่อนเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าสหรัฐถอนตัวแน่คือสหรัฐจะไม่เอากำลังเข้ามา คราวนี้กัมพูชาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆซึ่งอันเนี้ยเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวต้นเริ่มนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถคุยกับทางฝ่ายนี้ได้ก็คือ แยกกัมพูชาเป็นส่วนๆไปเลยฮะมันได้จบๆไปเราจะได้ไม่ต้องมีขอข้างแค่กับประเทศเราถูกไหมฮะคุณธานี
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นผลดีกับเราด้วยนะเรื่องนี้
ครับเดี๋ยวฟังพลเอกรังสีพูดนี่ สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็สถานการณ์ร้ายแรง ระดับประเทศนะฮะหลายๆอย่างนี่อาจจะมีคนผู้มีอำนาจมหาอำนาจทั้งหลายมาเกี่ยวข้องเยอะแยะเลยเขาคงไม่นิ่งอยู่เฉยๆมั้งครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาผมยังมองว่ามันอาจจะสถานการณ์อาจจะใหญ่เกินไปแต่มันก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เพราะสถานการณ์อย่างนี้ก็เคยเกิดเมื่อสมัย1941ที่สมัยจอมพลปเราเคยมีสถานการณ์แบบนี้แล้วเราได้ยึดคืนมาแล้ว นะฮะแล้วเราโดนเอาคืนไปหลังจากสงครามโลกที่สองครับ
คุณธานีเชื่อไหมว่าไอ้เรื่องใหญ่ๆเนี่ย มันมาจากน้ำผึ้งหยดเดียว
ครับ
น้ำผึ้งหยดเดียวรอบนี้ของกัมพูชาคือดันไปเซ็นสัญญาอินโดแปซิฟิกผมจะบอกให้อันนี้คือน้ำผึ้งหยดเดียวจริงๆนะ
เป็นไปได้แต่ว่าสิ่งที่อยากจะดูโมเดลตัวนี้เนี่ยผมอยากจะดูโมเดลของอันหนึ่งที่จีนทำแบบนี้เนี่ยผมว่าจีนอาจจะแค่ขู่แต่ว่าจะเอาจริงๆนี่ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์อาจจะลุกลามบานปลายเหมือนกับสมัยก่อนที่เวียดนามซ่ามากเนี่ยจีนก็มีบทเรียนสั่งสอนเนาะกัมพูชาก็เหมือนกันซ่ามากเขาก็ต้องใช้ลาวนะฮะเป็นตัวพรมแดนในการที่จะบุกเข้าไป ซึ่งเป็นไปได้ครับเขาจะสั่งสอนให้กัมพูชารู้ว่ามันมีอะไร
ผมมองแบบนี้นะฮะคุณธานี
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยจีนเขาจะตัดสินใจลุกกัมพูชาต่อเมื่อถ้าสหรัฐเข้ามาใช้กัมพูชาเต็มรูปแบบ
อ่าใช่ใช่
คือการเคลื่อนอาวุธของสหรัฐเนี่ยเป็นผลชี้ชะตาตระกูลฮุนกับเขมรเลยนะ
ฮะ ครับ
คุณธานี
ครับจริงจริงฮะจีนคิดว่าถ้ามีการใช้พื้นที่ในการตั้งฐานทัพหรือว่าแม้กระทั่งการส่งกำลังอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งเนี่ยจีนมีเหตุผลนะฮะที่บอกว่าเป็นภัยคุกคาม
ครับ ครับ
เขาจะต้องกำจัดภัยคุกคามเขานี่น่าฟังอยู่เพราะว่าเขาก็ต้องฟังประชาชนในประเทศด้วยว่าบางครั้งบางอย่างไปบุกประเทศอื่นเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่พอสมควรอันนี้อาจจะเป็นไปได้ถ้าสหรัฐทำอย่างนั้นอย่างนั้นก็สหรัฐก็คงไม่กล้าถูกไหมฮะมองในแง่นี้
คือแบบนี้ผมมองแบบนี้ฮะสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจผิดคุณธานี
ครับ
แล้วคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่คิด ตามคือเขาคิดต่างกันแต่จริงๆแล้วผมเป็นจีนนะคุณธานีไม่มีเหตุผลที่สหรัฐเนี่ยจะเคลื่อนถ้าเอาทั้งเครื่องบินมาจรวดมาเรือมาเนี่ยเพื่อที่จะมาอยู่กัมพูชาเฉยๆเนี่ยพูดให้ใครฟังใครจะเชื่อคุณธานี
ครับ ครับ ไม่น่าเป็นไปได้
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกไงวันเนี้ยชะตาชีวิตของตระกูลฮุนนะกับกัมพูชาขึ้นอยู่กับการเคลื่อนทัพของสหรัฐนี่ผมมองในมุมมองทหารเลยนะและผมเชื่อว่า
ครับ
กองทัพจีนก็ต้องมองเหมือนผมว่าเขามองว่าสหรัฐจะเข้ามาแค่ไหน
อ่า ที่เตรียมการตัวนี้ชัดเจนว่าเตรียมการเพื่อบอกกัมพูชาว่า เราจะซ้อมเพื่อบุกคุณแหละถ้าคุณทำเราก็จะจัดการ
ถูกต้องครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมาตรการป้องปราม
ชัดเจน ครับ
เชิงรุกต้องเรียกว่าเป็นมาตรการป้องปรามเชิงรุก
อืม อืม
ถ้าเกิดทำแล้วกัมพูชาหยุดก็โอเค
อืมอืม
คือไม่ยอมให้สหรัฐมาตั้งมากกว่านี้อาจจะกำหนดว่าให้มันได้แค่นี้แต่ถ้ากัมพูชาปล่อยให้สหรัฐทำตามใจชอบผมเชื่อว่าเขาบุกแน่
อืม อืม
เป็นผมผมไม่ปล่อยไว้หรอกเพราะผมตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนดีกว่าถูกไหมฮะ
ครับ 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 แต่สิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนผู้นำใหม่แล้วก็เปลี่ยนระบบการปกครองให้มันกระชับมากกว่านี้ผมยังมองไอ้เรื่อง SCO เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า SCO เนี่ยจะประชุมกันอีกไม่กี่วันเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นข้อหารือหรือว่าเป็นอะไรที่เขาจะต้องคุยกับกัมพูชาคิดว่ากัมพูชาน่าจะไปเพราะเขาเป็นคนที่เป็นพันธมิตรอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่ไปนี่แปลกถ้าไม่ไปเนี่ย เรื่องใหญ่เหมือนกันตอนนี้อินโดนีเซียมาเลเซียยังไปเลย
ก็แบบนี้ไงฮะ
ไทย ฮะ
คุณธานีเราจับจากบทความที่คุณมาเน็ตมันส่งมาให้ชนะเดลี่เนี่ย
ครับ
อวยซะขนาดนั้นเนี่ยผมเชื่อคุณมาเน็ตมันต้องไปเพราะอันนี้คือไปเปิดทางของเขาคุณธานีเข้าใจไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไปอยู่แล้วแต่ว่าไปแล้วเขาจะพูดอะไรแล้วก็พูดกันอย่างไรเนี่ยเราน่าจะจับตามองเพราะเที่ยวนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากำลังมีกระแสบางอย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยได้รับเชิญไปเป็นพิเศษแล้วก็เขาน่าจะไปคุยกันเรื่องอิหร่านนี่แหละเพราะอิหร่านก็ไป ปากีสถานก็ไปอินเดียก็ไปฉะนั้นการที่ชาติมุสลิมทั้งหลายเนี่ยมานั่งคุยกันเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ แล้วทางรัสเซียจีนอาจจะเป็นตัวกลางในการเจรจาต่อรองว่าทำอย่างไรให้อิหร่านเนี่ยมีคน back up เยอะๆเพราะชาติมุสลิมด้วยกันนะจะ back up กันอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากฉะนั้นเรามองเวทีของ SCO นี่เป็นเวทีที่ค่อนข้างจะสะเทือนโลกนะฮะในลักษณะของการต่อต้านสหรัฐใช่ไหมฮะอยากให้พลเอกรังสีช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งฮะในมุมมองของพลเอกรังสีเนี่ย SCO จะมี power อย่างไรเขาจะรวมตัวกันติดเหรอแล้วสามารถรวมตัวกันแล้วสามารถที่จะต่อต้านสหรัฐได้จริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่กระดาษเป็นแค่คำขู่แล้วก็ทำจริงก็ทำไม่ได้ มีศักยภาพพอไหมครับ
คือแบบนี้ สงครามที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยผมบอกให้ว่ารอบนี้นะแพ้ชนะอยู่ที่ความชอบธรรมกับความถูกต้องคุณธานี
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะกรณีที่เนทันยาฮูเนี่ยไปปรึกษาทรัมป์บอกว่าจะเอาคนปาเลสไตน์เนี่ยออกจากฉนวนกาซาทั้งหมดเนี่ยคุณธานีคิดว่าเป็นความชอบธรรมไหม
อ๋อล้างเผ่าพันธุ์อย่างนี้มัน ผิดมนุษยมนาโหดไป
ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีกฎกติกาที่ UN เนี่ยให้ไว้ก่อนที่อิสราเอลจะเข้ามาอยู่ในดินแดนนี้กับปาเลสไตน์ที่จะแบ่งกันเนี่ยที่เขาเรียกว่า two state solution ถูกไหมครับ
ครับถูกต้อง
ก็คือสองประเทศเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดินแดนจัฟฟา มีเยรูซาเล็มมีเทลอาวีฟนะครับมีไฮฟาเนี่ย ไล่ตรงนั้นเขาเรียกดินแดนของปาเลสไตน์ถูกไหมฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐเองกับอิสราเอลเนี่ย หมายถึงว่าละเมิดข้อตกลงของ UN เลยนะคุณธานีเพราะจริงๆเนี่ยการที่อิสราเอลเข้าไปบุกถึงกาซาเนี่ยผิดอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะอันนี้มติของ
ครับ
UN แน่นอนว่าสองประเทศแบ่งกันอยู่ถูกไหมครับพื้นที่ใครพื้นที่มัน
ครับ
คราวนี้ถามว่าวันนี้เนี่ยประเทศอาหรับเนี่ย นะซึ่งเขาเป็นคนมุสลิมเหมือนกันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องมีความคิดที่
ครับ
เป็นปฏิปักษ์กับอิสราเอลแน่เพราะอิสราเอล บอกออกมาแล้วเงื่อนไขออกมาแล้วว่าจะไล่ออกให้หมดคือจะยึดอะครับ
ใช่
นะสองเนี่ยผมถามว่าวันนี้เนี่ยประเทศในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีใครที่ยินดีมั่งที่ให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาใช้ภูมิภาคนี้เนี่ย เป็นสมรภูมิเพื่อรบกับจีนเนี่ยถูกไหมครับมันไม่มีใครหรอกเอาไทยเธอผมเชื่อว่ามาโกสจูเนียร์เนี่ย
ครับ
ก็ถูกบังคับนะคุณธานีรู้ไหมว่ามาโกสจูเนียร์เนี่ยถูกบังคับยังไงสหรัฐเนี่ยเอาตัวมาเลยแล้วก็บอกว่ากูจะให้มึงเป็นประธานาธิบดีแต่ว่าจะต้องทำตามนี้เพราะว่าดูเตเต้ถูกไหมครับเขาอิงจีนถูกไหมฮะ
อืม เออๆถูก
ก็สหรัฐทำจนมาโกสจูเนียร์กลับเข้ามาแต่
ใช่
คุณธานีอย่าลืมนะตระกูลมาโกสเนี่ย ที่คอร์รัปชันฟิลิปปินส์ไปจำนวนมากเนี่ยเงินฝากไว้ที่ไหน คุณธานี
<chuckles> อยู่สหรัฐนั่นแหละเยอะแยะอืม
อยู่ฮาวายนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามาโกสจูเนียร์ไม่ทำตามเนี่ยคุณคิดว่าเงินมาโกสจูเนียร์จะเหลือศูนย์ไหม
<chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาโกสจูเนียร์เนี่ยเหมือนถูกล่ามโซ่ไว้เลยนะ
อืมอืม ครับ
ต้องทำตามทุกอย่างที่เขาต้องทำอะไรที่แบบเห็นไหมโดนเรือจีนเอาน้ำไล่ฉีดมั่ง
ครับ
จะชนกันมั่งไงเนี่ยซึ่ง
ครับ
ผมถามว่าประเทศเล็กๆอย่างฟิลิปปินส์เขาอยากทะเลาะกับจีนจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่านโยบายผู้นำก็เป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ย SCO เนี่ยถ้าเทียบนะคุณธานีผมจะเทียบเหมือนกับเป็น G20 จะผิดไหมคือ BRICS เนี่ยคือเทียบกับ
อืม ครับ
G7 นะครับ
ครับ
SCO เนี่ยเทียบกับ G20 ซึ่งวันนี้ความคิดแบ่งสองขั้วเนี่ย
ครับ
แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยคนที่ดูอยู่เนี่ยแม้ทั้งอินเดียอ้าวคุณธานีสุดท้ายอินเดียเนี่ยก็ต้องวิ่งกลับมาหาฝั่งทางบริกนี่ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะอินเดียก็รับการกดดันไม่ไหวเหมือนกันแล้วอย่างประเทศเล็กๆทั่วไปเนี่ยผมถามว่าสหรัฐเนี่ยหรือนาโต้เนี่ยหรือสหภาพยุโรปเนี่ยยื่นเงื่อนไขแต่ละอย่างเนี่ยโลกร้อนเนี่ยคุณธานีรับไหวไหมคือมันเป็นการค้าที่มันไม่แฟร์
อืม ครับ
เป็นการค้าที่มีเงื่อนไขให้ประเทศที่ไม่เป็นพวกเขาที่แบบเป็นสมุนเขาเนี่ยต้องเสียเปรียบและเป็นลูกไล่ตลอดเวลาผมถามว่าใครอยากจะอยู่
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า SCO เนี่ยกับ BRICS เนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าทางจีนรัสเซียเนี่ยยังใช้นโยบายแบบนี้นะคือการเป็นนโยบายที่เป็นมิตรเป็นเพื่อนในการทำค้าขายแล้วก็ไม่ได้เอาเปรียบอะไรมากมายไม่เหมือนกับกลุ่มทางยุโรปคือเขาจะตั้งเงื่อนไขต้องใช้ดอลลาร์เป็นสกุลหลักมั่งใช่ไหมต้องมีเอาง่ายๆแล้วเขาจะมาเล่นเรื่องอะไรใช้แรงงานทาสค้ามนุษย์อะไรซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาเป็นต้นตำรับเลยนะไอ้ทาสที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็พวกตะวันตกนะฮะไปจับคนแอฟริกามาเป็นทาสถูกไหมฮะคุณธานี
ครับ
แต่เขาก็เอาเงื่อนไขพวกนี้มากดดันเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ใช่ครับ
ในอนาคตอันใกล้เนี่ยยังไงก็ช่างเนี่ยระหว่างมหาอำนาจขั้วใหม่กับขั้วเก่าเนี่ยมันจะหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมมองในแง่ที่ผมอยู่ความมั่นคงนะเพราะมันตกลงกันไม่ได้หรอกบนโต๊ะเจรจาคุณธานี
ครับ อนาคตเนี่ยอยากจะเรียนถามให้วิเคราะห์ต่อนะครับว่าความสัมพันธ์จีนเขมรหรือจีนกัมพูชาเนี่ยตอนนี้มันอาจจะดูลอยล้าวปิล้าวเนาะแต่ว่าผมว่าเขาก็ต้องมานั่งประสานสัมพันธ์กันใหม่เพื่อไม่ให้มันลุกลามใหญ่โตไปผมว่าเที่ยวนี้คุณมาเน็ตไปจีนคงจะต้องไปขอขมาหรือไปขอให้ทางจีนให้อภัยแล้วก็จะเชื่อมสัมพันธ์หรือว่าจะไปมอบสิ่งดีๆให้จีนใหม่เขาก็ต้องมีไม้ตายของเขาเนาะเขาอาจจะคิดอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้เพราะว่าเขาคงต้องวางแผนรัดกุมมาว่าจะทำให้จีนไม่โกรธทำยังไง ซึ่งผมก็คิดว่าเขาฉลาดนะฮะที่จะไปทำสิ่งพวกนี้แล้วอยากให้พลเอกรักษีช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งครับว่าถ้าอย่างนั้นผมว่าจีนก็อาจจะไม่ทำอะไรกัมพูชาหรือเปล่าในอนาคตก็ยังกลับไปสามารถเชื่อมความสัมพันธ์หรือว่ายังคิดว่าไม่มีทาง
เอาที่แน่ๆนะอุปนิสัยคนจีนเนี่ยคือเขาคบกับใครครั้งแรกเนี่ย เขาคบแบบมิตรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่คือนิสัยคนจีนเลยพื้นฐานเบสิกเลย
ครับ ครับ
นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณหักหลังเขาเนี่ยเขาจะไม่มีทางเชื่อคุณตลอดชีวิตผมเชื่อนะคุณมาเน็ตไปรอบนี้
ครับ
SEO นะไปนะเหมือนตัวตลก
ครับ ครับ
เหมือนตัวตลกอ่ะ อาจจะไปนั่งฟังอ่ะเหมือนกับเป็นการสำนึกผิดอ่ะ
<chuckles>
แต่พูดอะไรไปไม่มีใครก็ฟังหรอกเชื่อผมเหอะ เป็นผมผมไม่ฟังมันหรอกเพราะโอ้โหมึงหักหลังกูขนาดนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่มีสนใจเยื่อใยแต่พอรู้ว่ามีการซ้อมรบที่ลาวเนี่ยมันกลัวแล้วไงใช่ไหมมันยิ่งออกพฤติกรรมว่ามึงนี่เป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยคือไม่มีความคือใจก็ไม่ถึงนะ
ครับ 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 ฮะ
เป็นผมนะผมจะไม่มีทางเขียนบทความอวยก็ได้ขนาดนี้ผมอ่านแล้วผมจะอ้วกอ่ะเข้าใจไหม
<chuckles>
กับพฤติกรรมที่เขาทำอ่ะเอาจริงๆนะครับแล้วแถมนะคิดดูได้ว่าจีนเนี่ยเขาจะมองไง มึงพ่อลูกทำกันแล้วมึงต้องส่งกษัตริย์มึงมา
ครับ
แบบเอาง่ายๆมารับหน้าถูกไหมครับ
<chuckles>
คือตัวมึงไม่กล้ามาซึ่งกษัตริย์
เป็นตัวประกันหรือเปล่าไปคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปทำไม
ไม่ผมว่าฮุนเซนมันคงบอกกษัตริย์สีหมุนีว่าคุณต้องไปพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ผมเชื่อว่ากษัตริย์สีหมุนีอาจจะไม่กล้าพูด
อ๋อ ใช่
ถูกไหมครับเพราะพูดไปเนี่ยเสียผู้ใหญ่เลยนะ
จะไปพูดได้ยังไง พูดไปแล้วเดี๋ยวเขาไม่ทำตายเลย
เพราะว่าการ ไม่ใช่ไม่ทำฮะพูดไปเนี่ยเขาจะหมั่นไส้ด้วย
อ้าวเหรอครับ
ว่ามึงก็รู้กันแล้วมึงจะมาแก้ตัวคือเล่นสองหน้าคุณธานีเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าจีนเขาจะให้อภัยรอบนี้เพราะว่ามันทำหนักมากนะมันทำแบบโอ้โหทั้งกระทืบทั้งตบหน้าเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งประเทศเล็กกว่าต้องเยอะแล้วไม่อะไรจีนเขาก็ไม่ได้ทำอะไร มันเลยนะ
ครับ
แล้วก็ยังติดหนี้เขาอยู่ใช่ไหมฮะโครงการก็ยังคาราคาซังอยู่
อะฮะ
แล้วยังแถมมีพูดด้วยในไอ้บทความนี้ว่าปีนี้จริงๆต้องเป็นปีของการท่องเที่ยวระหว่างจีนกับกัมพูชาอีกนะ
อืม <chuckles> มีห้องเดียวยังไงสงคราม
ไม่ก็คือ จะไปทวงเขาอะว่าเฮ้ยอย่าลืมนะที่ตกลงไว้ส่งนักท่องเที่ยวมาด้วยเพราะกูอะไรจะเจ๊ง
เหรอ <chuckles> อ๋อ <chuckles>
อันเนี้ยคือเอาง่ายๆนะคุณธานีหน้าด้านสุดๆอ่ะ
ครับ <chuckles> สุดๆเลย
เป็นผมจะไม่กล้าพูดอะแบบเนี้ย แต่จีนเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่อะแต่ผมเชื่อว่า เขาตัดไอ้สองพ่อลูกนี่ออกจากหัวใจไปแล้วแต่เขารอเวลาผมเชื่อทั้งหมดเนี่ยเขามองสหรัฐตอนนี้จีนเนี่ยเขาประเมินว่าสหรัฐจะขนเข้ามาจริงหรือเปล่า
อ๋อ อืม อ๋อเขามอง อ๋อ ใจถึงหรือเปล่าสหรัฐมาถ้าใจถึงก็มาลุยกัน <chuckles>
เป็นผมเป็นสหรัฐวันนี้ผมคิดหนักแล้วนะ
<chuckles>
ถ้าผมอ่านบทความไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย ผมต้องคิดว่ากูเข้ามามึงหักหลังกูแบบนี้ทำไงวะ เอาจริงหรือเปล่าคุณธานี
ครับ ครับ
เป็นไปได้นะคือคนมันมีพฤติกรรมแบบนี้ใครจะไปคบกับมันนะจากนี้ไปผมถ้ามันออกความเห็นในที่ประชุมเหยๆมันถูกโห่รอบเนี่ย
ก็จริง ครับ <laughs>
เอาจริงๆ
ก็ต้องมีโอกาสได้พูดนะครับ <chuckles> ต้องได้พูดเออ
แต่ว่าไม่มีใครอยากฟังมันแล้วเพราะมันเป็นโมฆะบุรุษอ่ะคุณธานีเป็นผมนะผม
ครับ ก็สิ่งที่ครับ
ไม่กล้าไปด้วยนะเอาแบบนี้ดีกว่า
เออเขาเก่งนะเขาก็กล้าไปเขาก็เก่งนะ
เพราะว่าฮุนเซนมันคิดว่าการที่ตอนนั้นมันหักหลังเขมรแดงแล้วไปเข้าเวียดนามใช่ไหมฮะแล้วเวียดนามเข้ามาถล่มเนี่ย
เออจริง เอาเวียดนามมาน่าจะหักเวียดนามเราอีก
กูหักหลังอันนี้กูรอดแวแล้วกูไม่ได้เป็นนายกมันก็คงสอนให้ฮุนมาเน็ตอ่ะบอกเนี่ยพ่อทำแบบนี้เห็นไหมมึงถึงได้เป็นนายก
สำเร็จ สำเร็จ
ใช่แต่มันไม่เหมือนกันเพราะวันตอนนั้นเขมรแดงมันก็เลวเหมือนกันถูกไหมฮะ
เออ
ฆ่าคนกัมพูชาต้อง 2-3 ล้านคน
เออคนอยากให้ออกไปอยู่แล้วอืม
เวียดนามเข้ามาก็ถือเป็นความชอบธรรมถูกไหมฮะ
เออชอบทำชอบทำ
แต่งวดนี้มันไม่ใช่อ่ะงวดนี้คือมึงไปขอร้องจีนให้มาช่วยจีนเขาควักเงินช่วย
อืมครับ
แต่ถึงเวลาพอจีนเขาขัดใจมึงเรื่องนึงทำในสิ่งที่จีนเขารับไม่ได้เนี่ยมึงวิ่งไปหาสหรัฐแล้วมึงหักเขาเลยผมเชื่อว่าวันที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยให้คนไปล็อบบี้สหรัฐเนี่ยสหรัฐก็งงนะมึงเป็นลูกกระเป๋งของจีนอยู่ทำไมอยู่ดีมึงเสือกมายื่นข้อเสนอแบบที่กูอยากได้ทันทีเลยวะอ้าวเป็นผมผมก็ต้องตกใจนะ
อืม <chuckles> ก็ต้องแต่ก็ต้องลองนะตกใจก็ต้องลอง
นั่นเอง ใช่ฮะเพราะสหรัฐเขาไม่มีอะไรเสียนี่ถูกไหมครับ
เออ ไม่เสียมีแต่ได้กับได้
ค่าเรือก็ฟรี
เออ
ถูกไหมแล้วเข้ามาแบบมีเกียรติ
เออ เออมีคนเชิญเข้ามาอืมอย่างดี
ถูกมีคนเจอเข้ามาอีก
อืม
ใช่
อืมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร